เพื่อนๆครับในแต่ละวันที่ผมตรวจคนไข้เนี่ยนะครับจะมีคนไข้จำนวนมากเลยนะที่มาหาหมอด้วยอาการปวดหัวนะครับซึ่งต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่ ตรวจแล้วจะบอกว่าท่านไม่เป็นไรสบายใจได้นะครับอันนี้โดยส่วนใหญ่นะแต่วันนี้จะมีทริคดีๆที่จะมาบอกว่าถ้าปวดหัวแบบนี้นะครับ อย่าไปรอดูอาการที่บ้านต้องรีบมาหาหมอเลยนะครับมี6อย่างนะเอาจำง่าย6อย่างนี้นะครับ อันที่1ก็คือมีอาการปวดหัวรุนแรงที่เป็นแบบทันทีทันใด ภาษาหมอเขาจะเรียกว่า thunderclap headache นะครับ thunderclap headache เหมือนฟ้าร้องฟ้าผ่าเลยนะครับพวกนี้มักจะ มีอาการปวดที่เกิดจากเส้นเลือดสมองแตกโดยเฉพาะเส้นเลือดที่โป่งพองเขาเรียกว่าเส้นเลือดโป่งพองในสมองแล้วแตกออกนะเป็น aneurysm rupture นะครับพวกนี้จะปวดที่สุดในชีวิตปวดทันทีทันใดถ้ามีอาการปวดลักษณะนี้ อย่ารออยู่ที่บ้านเด็ดขาดนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมีเส้นเลือดโป่งพองและแตกนะครับ อันที่2ครับคืออาการปวดหัวเนี่ยคงที่หรือแย่ลงเรื่อยๆแม้เวลาผ่านไป นะถ้ามีดีบ้างมีแย่บ้างมีดีบ้างแย่บ้างอันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวแต่ถ้าคงที่เลยปวด stable เลยนะครับหรือว่าแย่ลงเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไป อันนี้อย่าเด็ดขาดนะมันบอกเราว่าอาจจะมีก้อนเนื้อหรือ ก้อนที่มันขยายตัวได้อยู่ในสมองเวลาที่ผ่านไปจึงดูแย่ลงได้นะครับ ข้อที่3ครับปวดหัวร่วมกับมีอาการทางระบบประสาทเช่น มีอาการชามีการอ่อนแรงของแขนขามีกล้ามเนื้อ ลิ้นพูดไม่ชัดกล้ามเนื้อหนังตาตกตาปิดพูดไม่ชัดนะมองแล้วมีภาพซ้อนนะหรือว่ามีความสับสนนะครับมีบุคลิกภาพที่เปลี่ยนแปลงไปอันนี้เป็นการปวดหัวที่ร่วมกับอาการทางระบบประสาทแปลว่าอะไรแปลว่า สมองในส่วนนั้นๆเนี่ยมันโดนกดหรือมีการอักเสบเกิดขึ้นที่จำเป็นจะต้องได้รับการรักษานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการปวดหัวที่ร่วมกับอาการทางระบบประสาทอย่ารออยู่ที่บ้านนะครับ4ครับปวดหัวโดยภายหลังจากได้รับอุบัติเหตุมานะ อันนี้ก็เจอเยอะ บางคนเนี่ยโดยเฉพาะคนสูงวัยนะครับคนสูงวัยเนี่ยพอไปเกิดอุบัติเหตุแม้เพียงเล็กน้อยนะเดินไปหัวกระแทกนิดเดียว นะครับ ตอนแรกไม่เป็นไรแต่พอระยะเวลาผ่านไปปรากฏว่ามีอาการปวดหัวมากขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้เจอบ่อยเจอเป็นเขาเรียกว่าเลือดออกอยู่ใต้ชั้นเยื่อหุ้มสมองนะ chronic subdural hematoma นะครับ อาจจะเกิดขึ้นหลังอุบัติเหตุประมาณ3สัปดาห์หรือเดือนหนึ่งเป็นไปได้นะ พวกนี้ต้องกลับมาตรวจกับหมอนะครับว่ามีปัญหาหรือเปล่าส่วนใหญ่หมอจะต้องทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองอันนี้ต้องบอกว่าเจอบ่อยๆนะ chronic subdural hematoma มันเป็นเลือดเก่าๆอ่ะที่มันออกอยู่ใต้ชั้นเยื่อหุ้มสมองนะครับนะ อันที่5ครับ ปวดหัวร่วมกับอาการเตือนนะเช่นมีอาการคอแข็งนะครับพวกนี้จะบอกไปว่าเป็นอะไรรู้ไหม เป็นลักษณะของเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือมีเลือดออกที่ฉาบอยู่ในเยื่อหุ้มสมองหรือมีอาการเวียนหัวหรือคลื่นไส้อย่างรุนแรง หรือมีอาการตาเนี่ยมองเห็นผิดปกติหรือมีอาการชักหรือเป็นลมหมดสตินะอันนี้เป็น warning sign นะถือว่าเป็นอาการเตือนต่างๆที่ดูแล้วว่าอย่าอยู่บ้านเฉยๆนะครับ สุดท้ายครับปวดหัวที่มี red flags มีธงแดงเช่น อยู่มาจน50ปีแล้วไม่เคยปวดหัวเลยนะปรากฏว่าอายุ 50-60 มีอาการปวดหัวครั้งแรกเป็นแพทเทิร์นใหม่นะ อันนี้ไม่ได้นะครับนะหรือในคนที่มีประวัติว่า ท่านเป็นมะเร็งมาก่อนนะถ้าเป็นมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งปอดอยู่ๆมีอาการปวดศีรษะขึ้นมาอย่าคิดว่าปวดหัวธรรมดานะครับ เพราะว่าเจอบ่อยๆเลยที่กลายเป็นว่ามะเร็งเนี่ยมันแพร่กระจายไปที่สมองนะครับต้องรีบได้รับการรักษาโดยเร็วนะครับหรืออาการปวดหัวที่เป็น red flag นะคือ กลางคืนเนี่ยนอนหลับดีๆเลย ปวดหัวจนต้องตื่นนอนอันนี้ถือว่าเป็นอาการที่สำคัญนะปกติเนี่ยอาการปวดหัวปกติจะไม่ปลุกเราให้เราตื่นนอนกลางดึกนะครับแต่ถ้ามีอาการปวดหัวที่ปลุกเราขึ้นมากลางดึกได้ แสดงว่าไม่ธรรมดานะครับ เพื่อนๆครับถ้ามีอาการปวดหัวอย่างที่บอกเหล่านี้นะ จะบอกว่าอย่านิ่งนอนใจดูอาการอยู่กับบ้านเฉยๆไม่ได้นะครับท่านจะต้องรีบมาปรึกษาแพทย์ซึ่งแน่นอนหมอตรวจแล้วอาจจะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ดีนะแต่ถ้าเป็นไรเนี่ยเราจะได้รีบรับการรักษาโดยเร็วนะครับนะสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดผมเจอเองในชีวิตประจำวันทุกโรคที่พูดมานะครับเพราะฉะนั้นด้วยความปรารถนาดีจริงๆฝากแชร์ต่อฝากบอกต่อด้วยนะครับ Your friend is a doctor Dr.V Channel ครับสวัสดีครับ